โด่งดังทั่วเอเชียฝ่ามือพิฆาตโกอุ้มบีบไข่ ESPN ตีข่าวเกิดเหตุเหลือเชื่อในการแข่งขันระดับชิงแชมป์เอเชีย ACL Elite งานนี้ชัดจริง ส่วนคอมเมนต์อาเซียนก็เดือดไม่แพ้กันแซวยับทำไมเลือกทำแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ขณะที่ช้างศึกทีมชาติไทยซ้อมเต็มรูปแบบจัดสูตรญี่ปุ่นโคตรฟิตชมซ้อมแบบเต็มๆทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับข่าวที่ดังแล้วก็เป็นไวรัลที่สุดตอนนี้แหละครับคงหลีกหนีไม่พ้นจริงๆแหละครับข่าวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการแข่งขันฟุตบอล ACL Elite เนี่ยนะครับในการชิงถ้วยเอเชียใบใหญ่แหละครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยสื่อเอเชียเนี่ยตีข่าวกันโด่งดังทั่วไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะ ESPN เนี่ยก็เอาข่าวนี้ไปเล่นเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าทางด้านของธีราทรบุญมาทันเนี่ยนะครับหลังจากที่โดนใบเหลืองไปก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากนั้นอีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ต้องบอกว่า VAR เนี่ยจับได้แต่ว่าถ้าคุณมองด้วยสายตาเปล่าคุณอาจจะจับไม่ได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผู้ตัดสินเนี่ยใช้เวลานานที่จะดูจอตรงนั้นเนี่ยคือผู้ตัดสินเนี่ยไปดูแป๊บเดียวสุดท้ายเห็นนะฮะว่าธีราทรทำอะไรลงไปนั่นก็คือฝ่ามือทะลวงหำเลยครับโอ้โหตรงนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและผู้ตัดสินก็ไม่รอช้านะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการโดนลงโทษโดนใบแดงแล้วครับโอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนบอลไทยพอสมควรนะครับหลังจากที่โกอุ้มเนี่ยโดนไล่ออกไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทางด้านของยาโฮโดนใบแดงก่อนแล้วนะครับและดูเหมือนสถานการณ์ทุกอย่างก็จะดีกว่าเนี่ยนะครับคือก็ต้องบอกเลยครับว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเจ้าตัวก็คงจะไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นเป็นใบแดงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี VAR ไงแค่นิดเดียวถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามลงไปดีดดิ้นเนี่ยมันก็แทบที่จะปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันไปเนี่ยนะครับออสมารอสวิเอร่าครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีคะแนนแค่8แต้มนะรั้งอันดับ8ของตารางเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากนะครับที่จะไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปเนี่ยเขาบอกว่าการที่เรามาเล่นในเกมเยือนได้ในฟุตบอลระดับนี้ก็ต้องพอใจนะครับแต่ในมุมหนึ่งเรามีผู้เล่นมากกว่ายะโฮดารุนทัสซิม 20-25 นาทีเรามีโอกาสจะทำประตูได้แต่ผมก็ มีความสุขนะที่นักเตะของเราเนี่ยคุมเกมตรงกลางของเจ้าถิ่นได้แต่เกมนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นไปนะครับยะโฮเนี่ยเล่นในบ้านจะไล่บอลหนักแต่เขาเหลือ10คนเขาก็ต้องมาเล่นรับเราวางแผนที่จะโจมตีด้านข้างของคู่แข่งก่อนเกิดใบแดงขึ้นเราก็มีโอกาสเข้าทำในหลายจังหวะนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยออสมารอสครับก็บอกนะครับว่าก็ต้องพอใจกับ1แต้มแหละนะแต่ไม่ชอบเกมนี้ตรงที่ว่าแบบมันมีเรื่องของความรู้สึกมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากนะครับซึ่งตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่ค่อยชอบเขาชอบเกมที่มันคุมอารมณ์ได้นะครับทำได้ดีกว่านี้เพราะว่า มันถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเนี่ยบอลมันไม่ได้เตะไงมันมัวแต่ตีกันนะครับมันมัวแต่แท็กติกใส่กันนะครับส่วนเรื่องผู้ตัดสินเนี่ยเขาบอกขอไม่พูดแล้วกันการแข่งขันในระดับนี้เนี่ยมันก็นะเขาก็ละไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อจะโดนลงโทษขึ้นมาอีกนะครับและตอนนี้มี VAR เข้ามาช่วยและสิ่งที่เขาทำได้เขาบอกก็คือการทำตามแผนที่เขาได้วางลงไปนั่นเองนะครับส่วนคอมเมนต์นะครับออนไลน์เนี่ยชาติอาเซียนมากันเต็มครับนะฮะอย่างอันแรกเนี่ยrespect บุรีรัมย์นะครับก็เคารพบุรีรัมย์นะ มีนักเตะไทย player ที่พอเพียงหรือว่าก็โอเคอยู่แต่ขณะเดียวกันมาเลเซียเนี่ยใช้ 11 ผู้เล่นต่างชาติเลยนะครับส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหวังว่านักเตะมาเลจะไม่มาเล่นไทยลีกนะอันตรายแหมมาแซวนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าโอ้โหหัวเราะมาเลยบอกว่านี่กัปตันทีมชาตินะโอ้โหแล้วไปเล่นเจลีกแล้วเนี่ยมาเจออะไรแบบนี้นะครับอีกคนหนึ่งมาจากเวียดนามบอกว่าจริงๆแล้วเขาเล่นดีนะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเล่นแบบนั้นนะหวังว่าเขาจะได้รู้ข้อบกพร่องของเขาและลุกขึ้นมาบอกตรงๆนะฉันก็ชอบเขาเหมือนกันจากเวียดนาม <laughs> อ้าวมาแล้วแบบนี้ in love เฉยนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า he play with the wrong ball นะฮะหรือหมายความว่าเขาเล่นกับลูกฟุตบอลผิดลูกนะครับไปเล่นอีกบอลหนึ่งนะครับ กินบีบไข่เพื่อนเราทำไมเฮ้ยเอาแล้วนะอาริฟไอมานของคุณจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะจับดูแล้วรู้ไซส์ไหมนี่ก็คือในโลกอาเซียนเนี่ยก็เข้ามาแซวเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังแล้วกันนะเป็นที่พูดถึงกันเยอะแล้วนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่ทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าครบทีมนะครับหมายความว่า11คนครบแล้วนะครับก็เสริมเติมเข้ามาในแคมป์การฝึกซ้อมของช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยก็คือนิโคลัสมิเคลสันแล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับแต่จะบอกว่าโอ้โหอิชิอิเนี่ยจัดซ้อมแบบเต็มสูตรเต็มระบบแล้วครับแล้ววันนี้นี่เอาคลิปเต็มมาฝากให้เลยนะครับต้องบอกว่าใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูทีมชาติไทยซ้อมเนี่ยต้องบอกเลยครับว่านี่จัดเต็มระบบญี่ปุ่นจริงๆนะครับทั้งฟิตเนสนะครับสร้างกล้ามเนื้อทั้งผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ในเรื่องของ training นะครับในสนามนี่มีครบทุกแบบเลยนะฮะดูนิโคลัสครับมาวันแรกแกโหวตเลยครับต้องระวังเรื่องของกล้ามเนื้อกระตุกเหมือนกันนะเดี๋ยวใส่ไปเต็มเนี่ยก็กลัวเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่สังเกตได้ไหมครับว่าเขาจะเล่นกันไม่หนักนะแต่ว่าเขาเน้นเรื่องของความทนทานของกล้ามเนื้อนะฮะคือถ้าเล่นหนักมากมันช้าไงนะครับก็อย่างที่หลายๆท่านทราบเนี่ยอย่างนักฟุตบอลดังๆเนี่ยพอไปเพิ่มเวทเพิ่มกล้ามขึ้นมาก็จะช้าเนี่ยฮะและอิชิอิเขาก็หลังจากเวทเสร็จแกก็ต่อเลยนิชิกายะแกก็มาด้วยนะครับเนี่ยครับนิโคลัสมิเคลสันสุพนัทลงซ้อมหมดเลยครับทันทีครับเบนจามินเจมส์เดวิสคือซ้อมเต็มที่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ย มาน้อยแล้วซ้อมน้อยไม่ใช่นะคือใส่แบบวิ่งเลยนะครับแล้วก็ความเคยชินความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลเนี่ยก็จัดกันมาหมดเลยนะครับอิชิอิครับก็ตอนนี้นะครับน่าที่จะ สบายใจขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวนักเตะก็จะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวันถัดไปนะครับตอนนี้ก็ซ้อมไป11คนก่อนนะครับคาดว่า11คนนี้เนี่ยแหละจะเป็นนักเตะที่ได้ลงในเกมแรกเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะมีความคุ้นเคยแล้วก็ระบบของแท็กติกเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับ อาจจะได้ลงเลยนัดแรกเพราะว่าปฏิวัติเนี่ยจะมาเสริมอีก2วันนะครับนี่ฮะหลังจากนั้นมาก็เข้าสู่แปรบอลนะครับแล้วก็มีวิ่งด้วยนะใครเห็นแบบนี้นึกว่าไม่เหนื่อยเหนื่อยนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวยังมีอีกอันนี้แค่ฐานแรกนะครับอันนี้แค่ฐานแรกที่ช้างศึกซ้อมมาเนี่ยครับก็วิ่งมาซิกแซกนะครับความคล่องตัว warm up ไปด้วยนะครับเริ่มเร็วขึ้นนะครับเริ่มมีแบบถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าไอ้พวกนี้สำคัญนะไอ้จังหวะเวลาลงไปเล่นในสนามเนี่ยได้ใช้ถ้าใครแปลไม่ตรงโค้ชก็ด่าเมื่อกี้ประตูเนี่ยใช้กล้ามเนื้อแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้ามาสู่ training เรื่องของ step footwork แล้วก็ลูกกลางอากาศสายตาต่างๆจังหวะรับบอลนะครับสายตาแล้วก็เรื่องของ step เท้าให้มันสอดคล้องกันนะครับเนี่ยเห็นไหมนักฟุตบอลก็เริ่มเลี้ยงบอลแล้วครับโอ้โหนี่คือมีหมดนะฮะซ้อมหลากหลายนะครับถึงแม้ว่า11 คนจริงๆเนี่ยในการซ้อมถือว่าซ้อมได้แล้วนะถ้านักเตะในรุ่นเยาวชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับนักเตะอาจจะไป ซ้อม first team บ้างหรือว่าไปทำติดภารกิจอย่างอื่นบ้างเนี่ยซ้อมประมาณนี้แหละ 15-16 คนไม่เกินนะครับนี่11 คนก็ถือว่าโอเคแล้วเป็น individual นะครับหรือว่าความสามารถเฉพาะตัวเทคนิคส่วนตัวนี่ซ้อมได้เต็มที่เลยนะครับ passing นะฮะนี่ครับแล้วก็ไปแทนที่ตำแหน่งนะครับ ทางด้านของอนันต์ครับไปต่อครับมีใครฮะอ่ะนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับการแข่งขันของทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวนัดแรกเจอติมอร์ยังไม่หนักมากนะครับแล้วหลังจากนั้นไปเนี่ยจะมาเต็มทีมสุภโชคเอกนิษฐ์นะครับก็จะมาเติมกันครบแมตช์แรกเนี่ยจะมีประมาณสัก 21-22 คนจะขาดไปไม่เยอะนะครับก็ถือว่าเกือบเต็มนะยังไงติดตามกันได้นะครับทุกท่านครับวันที่8ธันวาคมนั่นเองครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ